สวัสดีค่ะ กามินตอบแล้วค่ะ เรื่องกลับเกาหลี หนุ่มแน็กชาลีฟังแล้วถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ
The only thing I can see is my own silhouette.
สำหรับจีกามินค่ะได้เปิดใจในการออกงานคู่กับหนุ่มแน็กชาลี ล่าสุดค่ะหลังโดนถามว่ามาอยู่ไทยรอบนี้ใช้เวลาค่อนข้างพักใหญ่ๆแล้วจะกลับเกาหลีอีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ ซึ่งงานนี้คำตอบก็ทำเอาหนุ่มแน็กชาลียิ้มแก้มแตกไปเลยทีเดียว เมื่อกามินบอกว่ายังชอบชอบไทยแลนด์เรียกได้ว่าก็ยังไม่มี plan กลับเกาหลีนั่นเองค่ะ งานนี้ดูท่าว่าคนที่ happy ดีด้าสุดๆคงหนีไม่พ้นท่านแม่ทัพชาลีแล้วล่ะค่ะ
Tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.